บทที่ 2748 การจากไปของชายชราทำให้ในที่สุดหยางเฉินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เดิมทีเขาคิดว่าตัวเองกำลังจะถูกอีกฝ่ายค้นพบ แต่ไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะไม่เชื่อมโยงการหายไปของเมฆสีดำกับเขาเลย หยางเฉินพึมพำกับตัวเอง มันก็น่าจะเป็นเช่นนั้นในโลกบูโบราณกลางทั้งหมดไม่มีผู้แข็งแกร่งที่อายุต่ำกว่า 30 ปีสามารถฆ่าแดนนภาขั้น 6 ชั้นยอดได้ในทันที แม้ว่าอีกฝ่ายจะวิ่งไปในทิศทางที่หยางเฉินชี้ไป เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเพียงชั่วคราว และเมื่ออีกฝ่ายพบว่าพวกเขากำลังไล่ตามผิดที่ พวกเขาจะสงสัยในตัวเองอย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงเรื่องนี้หยางเฉินก็ขมวดคิ้วแน่นและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ก่อนหน้านี้เขาใช้เทคนิคการแปลงกายของมารฟ้าและในช่วงเวลาสั้นๆความแข็งแกร่งของเขาก็พุ่งสูงขึ้นอย่างมาก และเขายังมีความแข็งแกร่งเทียบได้กับกึ่งแดนนภาขั้น7ชั้นต้น มิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถฆ่าเกิ่งจิ้นวาได้ในทันทีเช่นนี้แน่ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาใช้เทคนิคการแปลงกายของมารฟ้า เขาจะถูกคนอื่นเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ฝึกฝนสายมารในสายตาของนักบู๊ในสายตระกูลบู๊โบราณ ผู้ฝึกฝนสายมารเป็นผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายที่ทุกคนไม่ยอมรับ แต่ในขณะนี้รัศมีอันทรงพลังหลายสายพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วอีกที ใบหน้าของหยางเฉินเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และเขาระงับลมปราณบู๊ของเขาอย่างรวดเร็ว ผู้นำผู้แข็งแกร่งถามอย่างเฉียบขาด น้องชายนายเห็นชายผู้แข็งแกร่งที่มีเมฆดำทะมึนอยู่บนหัวของเขาผ่านไปทางนี้ไหม หยางเฉินรีบเอื้อมมือออกไปและชี้ไปยังทิศทางที่ชายชราคนแรกวิ่งไป และพูดว่าเขาวิ่งมาจากทางนี้และไปทางโน้น จริงสิเดี๋ยวก่อน มีชายชราคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าแบบเดียวกับท่าน และเขาก็ตามมาจากทางนี้เหมือนท่านด้วยและเขาก็ไปทางโน้นแล้ว คงเป็นศิษย์พี่ห้า ในเวลานี้ผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งกล่าวและทุกคนก็รีบพยักหน้าไม่มีใครสนใจหยางเฉินเลยและพวกเขาทั้งหมดก็ไล่ตามไปตามทิศทางที่หยางเฉินชี้ไป หลังจากที่ทุกคนจากไปแล้วหยางเฉินก็หัวเราะเยาะช่างงี่เง่าจริงๆ หยางเฉินพูดอย่างเคร่งขรึม ฉันต้องหาวิธีปกปิดใบหน้าที่แท้จริงของฉัน เมื่อพวกเขารู้ตัวพวกเขาจะสงสัยฉันอย่างแน่นอน เดิมทีเขาต้องการมาขอความร่วมมือจากเทียนไหจง ทว่าตอนนี้กลับทำให้เทียนไหจงขุ่นเคืองซะอย่างนั้น หยางเฉินรู้ว่าใบหน้านี้ของตัวเองอาจไม่สามารถปรากฏต่อหน้าผู้แข็งแกร่งของเทียนไหจงได้อีกครั้ง โชคดีที่เขามีทักษะที่ไม่เหมือนใคร หลังจากใช้เทคนิคลับปลอมตัวใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และลมปราณบู๊บนร่างกายของเขาก็หายไปอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้เขาดูเหมือนนักบู๊ธรรมดาตัวเล็กๆทั่วไปและลมปราณบู๊ที่เปล่งออกมาจากเขานั้นอยู่ในระดับแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นเท่านั้น ในโลกบู๊โบราณกลางนักบู๊ระดับแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้นคือระดับต่ำสุดแล้ว และพวกเขาจะไม่เป็นที่สนใจอะไรนัก ในเวลาเดียวกัน ผู้แข็งแกร่งของเทียนไหจงที่ไล่ตามห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตรก็หยุดกระทันหันและพึมพำคนเดียวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ใช่แล้วต้องมีปัญหาแน่ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายมีพละกำลังที่จะฆ่าเกิงจิ้นวาในทันที ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถฆ่าฉันได้ในพริบตาเดียว แต่เมื่อฉันไล่ตามอีกฝ่ายไปเมื่อกี้ เบาะแสมือสังหารคนนั้นก็หายไปทันที พูดตามเหตุผลด้วยกำลังของเขาไม่มีความจำเป็นเลยที่จะซ่อนตัว เขาสามารถฆ่าฉันได้แล้วเขาจะซ่อนตัวทำไมแต่ว่าชายหนุ่มคนนั้น เป็นไปได้ไหมว่าชายหนุ่มหลอกฉัน เอ มันก็ไม่ควร นักบู๊หนุ่มอย่างมดกล้าดีอย่างไรที่หลอกฉัน ในขณะนี้สมาชิกที่ทรงพลังคนอื่นๆของเทียนไหจงก็ตามมาทันพอดี ศิษย์พี่ห้าคุณอยู่ที่นี่จริงๆ ผู้แข็งแกร่งหลายคนก้าวไปข้างหน้า และหนึ่งในนั้นถามว่าศิษย์พี่ห้าคุณไล่ตามมือสังหารคนนั้นทันหรือเปล่า ชายชราส่ายหัวและถามว่าพวกนายรู้ได้อย่างไรว่าฉันอยู่ที่นี่ ผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งพูดว่าเราพบชายหนุ่มคนหนึ่งเมื่อครู่นี้ และเขาบอกเราว่าคุณวิ่งตามชายคนหนึ่งที่มีเมฆดำบนหัวมาทางนี้ ทันทีที่อีกฝ่ายพูดคำนี้ออกมาชายชราก็ขมวดคิ้วแน่น มีคนถามว่าศิษย์พี่ห้าเกิดอะไรขึ้นเหรอ มีอะไรหรือเปล่า หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งชายชราก็ถามขึ้นทันที ในหมู่พวกนายมีใครเห็นชายหนุ่มผู้อวดดีในเทียนไหจงบ้างไหม มีคนถามทันที ศิษย์พี่ห้าหมายถึงชายหนุ่มจากโลกฆราวาสอย่างเฉินใช่ไหมครับ ชายชราพยักหน้าทุกคนส่ายหัว บทที่ 2749 ฉันก็เพิ่งรู้ว่ามีชายหนุ่มคนนี้ในเทียนไหจง และเขาถูกผู้อาวุโสคนที่3ปฏิเสธการนัดหมาย และฉันก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาเลย ฉันก็เช่นกันฉันได้ยินมาว่าชายหนุ่มคนนี้จากโลกฆราวาสยังคงเป็นอัจฉริยะบู ก่อนอายุ 30 เขามีความแข็งแกร่งเทียบได้กับแดนนภาขั้น 5 ชั้นปลาย และแม้แต่โมชิงอวี่ก็สู้เขาไม่ได้ ทุกคนเอ่ยพูดเป็นเสียงเดียวกัน ชายชราที่เป็นผู้นำมีสีหน้ามืดมน กัดฟันพูด บัดซบเอ้ย พวกเราถูกมันหลอกกันหมด มีคนถามว่า คุณหมายความว่าอย่างไร ชายชราพูดอย่างโกรธเคือง ชายหนุ่มที่เราพบมันคือหยางเฉิน อะไรนะ ทุกคนตกตะลึง ชายชรากล่าวเสริม ถ้าฉันเดาไม่ผิดมันบอกทางเรามั่วซึ่งผิดโดยสิ้นเชิง และฉันก็สงสัยว่าผู้แข็งแกร่งลึกลับที่ฆ่าผู้อาวุโสคนที่สองคือผู้พิทักษ์ของเขา ได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างไม่สามารถทำอะไรได้ ถูกต้องมันต้องใช่แน่ๆพวกนายลองคิดดูสิก่อนอายุ 30 เขาก็มีพลังเทียบได้กับแดนนภาขั้น 5 ชั้นปลายแล้ว ด้วยพรสวรรค์ด้านวิถีบูเช่นนี้ จะไม่มีผู้พิทักษ์ได้อย่างไร เมื่อเขาตกอยู่ในอันตรายผู้พิทักษ์จะออกมาช่วยเขาโดยตรง อีกอย่างเท่าที่ฉันรู้เมื่อหยางเฉินเพิ่งจากไปและผู้อาวุโสคนที่สองก็ออกจากเทียนไหจงเช่นกัน เขาต้องไปหาหยางเฉินเพราะเขาต้องการฆ่าหยางเฉินแต่ผู้พิทักษ์ของหยางเฉินลงมือและฆ่าเขาก่อน ใช่เลยแน่นอนถูกต้อง ดังนั้นผู้พิทักษ์ของหยางเฉินต้องเป็นผู้ฝึกฝนสายมารและเป็นผู้แข็งแกร่งอันดับต้นๆ และอาจมีวิถีบูที่แดนนภาขั้น7ชั้นต้นเป็นอย่างน้อย ได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ตกตะลึงอยู่กับที่ หลังจากผ่านไปสักพักผู้อาวุโสที่เป็นหัวหน้าก็กัดฟันพูดว่า เรื่องนี้สำคัญมากเราต้องรายงานต่อเจ้าสำนักทันทีและขอให้ท่านเจ้าสำนักตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะเอายังไงต่อไป ครึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็กลับไปที่เทียนไห่จงแล้ว ในเวลานี้ที่ห้องประชุมเต็มไปด้วยผู้คน อู่ชางนั่งอยู่บนที่นั่งหลักด้านบน ใบหน้าของเขามืดมนมาก เขาถามอย่างเฉียบขาดว่า พวกนายถูกหยางเฉินหลอกแล้วใช่ไหม ชายฉกรรจ์ที่เพิ่งไล่ล่าสังหารหยางเฉินต่างก็ก้มหน้าลง ใบหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยความละอายใจ ผู้แข็งแกร่งจากเทียนไห่จงอันยิ่งใหญ่ถูกเด็กหนุ่มจากโลกฆราวาสหลอกจนหลงทาง ในเวลานี้ชายชราที่นั่งข้างๆอู่ชางก็พูดขึ้นว่า ท่านเจ้าสำนัก ผู้ฝึกฝนสายมารที่อยู่เบื้องหลังชายหนุ่มคนนี้แข็งแกร่งเกินไป เราต้องร่วมมือกับสำนักชั้นนำอื่นๆในโลกบูโบราณกลางเพื่อตามล่าชายหนุ่มคนนี้ และเพื่อดึงดูดผู้ฝึกฝนสายมารที่เป็นผู้พิทักษ์เขาออกมาและฆ่าเขาซะ